ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ปู่เอิบแล้วก็ปู่รับนะฮะปู่เอิบนี่อายุ
หัวรับ
85 ปีนะครับส่วนปู่รับ86 ปี ปู่รับนี่อายุ
76อ่ะ
76 แล้วเหมือนกันก็ย่าง 77แล้วผมอยากจะมาฟังเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อพัฒน์วัดแสนเกษมอย่างเงี้ย ว่าประวัติอาจารย์พัฒน์แกเป็นยังไงบ้างนะฮะ อาจารย์พัฒน์แกเป็นพระที่เป็นยังไงบ้างไม่ค่อยพูด
ธรรมดา
ประสบการณ์ที่ เหมือนปู่เองเนี่ยอยู่กับเป็นถือว่าเป็น อยู่ใกล้วัดมากที่สุดแล้ว
แล้วลูกศิษย์
ครับแล้วก็เป็นกรรมการวัดด้วยในยุคแรกๆนะครับ
เออ
ซึ่งสมัยก่อนเองอ่ะ อาจารย์พัฒน์เนี่ยถือว่าในพื้นที่ละแวกนี้แกมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากก็เลยอยากจะให้ปู่เล่าให้ฟังหน่อยนะ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เขาเจอเหมือนที่รูปอย่างเงี้ยอ่ะ
เยอะท่านอ่ะ
ครับ
ประวัติท่านเยอะเรื่องพระเรื่องเจ้าท่านยังแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วยังไงบ้างไหนลุงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
โดนยิงกันแล้วไม่เป็นอะไรกันเว้ย
อ๋อโดนยิงก็ไม่เป็นอะไร
ตรงไปต้องในลูกศิษย์
พี่เมียผมเอง
อ่าครับอ่าครับ
จับค้ำคอปืนยิงหัว
อ๋อเราเป็นพี่เมียอ๋อป้าโต้งใช่ไหมฮะ
ป้าโต้ง
ครับ
สามนัด
แล้ว ที่ลุงเอิบเล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่ว่ารูปอะฮะ รูปถ่ายที่เป็นยังไงนะที่ลุงเอิบเล่าให้ฟังเมื่อกี้ปู่เอิบเล่า
เหรียญน่ะ
ครับที่ว่าสะพานตรงนี้ฮะ
อ๋อเหรียญ ลูกเขาขับรถ โดยสารคนเมามา
ครับ
ไม่รู้ สะพานเขารื้อแล้วก็จะสร้างสะพานปูน
อ๋อสะพานหน้าวัดเนี่ยนะฮะ
เขารื้อหมดเลยเหลือแต่โครง เหลือแต่คาน สองสามตัวฮะ
อ๋อคือเมื่อก่อนมันเป็นสะพานไม้
สะพานไม้
สะพานไม้แล้วเขารื้อสะพานไม้ออกสะพานที่ข้ามคลองตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงหน้าวัดเพื่อที่จะทำสะพานปูน
เขามีงานที่วัด
ครับ
วิ่งมาจากทางตะวันตก
ครับจากฝั่งโน้นนะฮะ
วิ่งเครียดเต็มที่เลยฮะ
ครับ
หน้าวัดโจร มาครึ่งคลองกว่า
ขับรถอะไรมาครับ
เออ
รถยนต์รถ
รถปิกอัพ
อ๋อรถบิ๊กอัพ
โจรมานะครึ่งคลองกว่า
เป็นอะไร
เออ
โยนสะพานข้ามคลองหน้าวัดเนี่ยนะ
โจรลอยมาเลย กำลังมีงาน เขามาตามผม ผม ไม่สบายเขาไม่ได้ไปวันนั้นคืนนั้น
อืม แล้วเป็นไรไหมฮะ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลยกระโจนข้ามคลองข้ามคลองมันกว้างมากนะ
แก้มา
ก็คลองเนี่ยกว้างเนี่ย
เออ กว้างนะไม่น่าเชื่อมันจะกระโจนข้ามคลองได้
มาครึ่งคลองกว่า
ไม่รู้สะพานไง
แล้วเขาแขวนผ้าอะไรอะครับ
แขวนหลวงพ่อพัด เหรียญสีขาว
อ๋อแขวนเหรียญนปาก้าเหรียญหลวงพ่อพัดสีขาวใช่ไหมฮะ
ผมก็พาลูกไป
อืม ครับ
หาท่าน
อ๋อพาลูกลุงเอ๋อไปนะไปหาท่านอีกทีหนึ่ง
ไป ไหว้ท่านไปกราบ
อืมก็เป็นประสบการณ์ในนั้นคือ
ท่านก็เลยให้เหรียญมา
ครับ
ใหม่อีกองค์หนึ่ง
อ๋อให้มาใหม่อีกเหรียญหนึ่งอีก อื
เหรียญสีขาวอ่ะผมนึกอยู่เรื่อยเลย
ครับ
ของท่านศักดิ์สิทธิ์
อันนี้คือประสบการณ์ กับลูกปู่เอิบเองนะฮะ แล้วที่เขาบอกว่าเล่าเกี่ยวกับ ที่เมื่อก่อนที่ลุงแหวงเขาไปปราบผีนี่เป็นยังไงอะครับที่เคยได้ยินมาเห็นป้าป้อมแกเล่าผมฟังอยู่เป็นยังไงปู่เอิบเล่าฟังให้ฟังหน่อยเนี่ย
ก็ผีนู่นเขาบอกนั่นคือของหกเลย
ที่ไหนนะครับ
ที่ของหกนู่น
ไอ้ต้องเสียงดังไม่ได้ยิน
เขากว้างมันกว้างมาอะไรมาผมน่ะเย็น
มาจัดนี้หน่อยแล้ว
เย็นขึ้นมามาปามาอะไรบ้านเขาอ่ะอ้าวเงอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้องมันไม่ช่วยทำมาหากินเลยเนี่ย
อะไรพี่
ไม่ขยับมันหน่อยเห็นเผอิญว่าเสียงลุงเสียงปู่กัน
เนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้ยินไงอ่ะซูมมาที่ปู่กันเลยก็ได้ อ่าฮะยังไงนะครับที่
ก็เขาปากันผีเย็นมามึงเถอะ ผีมากว้างบ้านเขาน่ะตุมตามตุมตามไปหมด
ที่ไหนฮะ
เรื่องของหกเรื่องของหกนู่น
ที่คลองหก อืม
ใช่ไหมต้องเอาหลวงพ่อไปเนี่ยให้ตะแหวงมา คาถาน้ำมนต์ที่หลวงพ่อไปทำ ทุกเย็น หลายเย็นทีเดียวแหละ ผีบอกว่าอ้างไม่รู้ก็ทำเพราะว่าอิสลาม
อืม อ๋ออิสลาม
มันโกงหวยโกงอะไรเข้ามาแล้วมันก็แกล้ง
อืม
เพราะว่า ผีอิสลามอะไรอ่ะ เขาทำมา
อ๋อในคลองหกนะครับ
ของหกนู่น
แล้วก็เลยให้ตะแหวงอ่ะ
แหวงเอาน้ำมนต์หลวงพ่อไปทำ
เอาน้ำมันหลวงพ่อไปทำ แต่หลวงพ่ออยู่ที่วัด
นี่ในวัดหลวงพ่อมันจะไป
แล้วหลวงพ่อมันจะไป
ให้วิชาไป
ให้วิชาไปให้ตะแหวงไปปราบแทน
ให้ตะแหวงไป เฮ้ยก็ อยู่กับแก
อืม
หลายคืนหลายวันก็กว้างมันอ่ะ
ครับ
ท่านก็แปลกอ่ะ
ครับ แล้วประสบการณ์อื่นๆนี่ที่ปู่รับเคยได้ยินนี่เป็นไงบ้าง
ก็นี่เรามีที่ยิงกันอะไรกันอย่างเงี้ย
อ๋อที่ยิงกัน
นู่นแฝงข้าวขายข้าวขายของยายจงยายแจมน่ะปืนไปยิงในเรือก็ไม่เป็นไรแค่ข้าไปหมด
ยายแจ่ม
ยายแจมตะเปียกแต่ตายไปแล้วแต่เปียกยังอยู่
อ๋อยายแจ่มตายไปแล้วตะเปียกยังอยู่
ขายของยายคลอง13เนี่ย
ครับ
เพื่อนมันยิงเย็นแล้วเพื่อนมันยิงไอ้เรื่อง ไงเสื้อผ้าเสื้อของอะไรเงี้ย
อ๋อยิงกับปืนอะไรฮะ
ยิงไม่เป็นไรเลยไปยิงได้ลูกซอง
อ๋อยิงยายแจ่มลูกซองยิงในคลอง
ยิงในเรือคลองสมัยก่อนมันแคบๆไม่เป็นไรแค่พลาดหมดไม่โดนไปอะไร
ครับอืม อืมแขวนพระหลวงพ่อพัด
ของท่านทั้งนั้นยายแจ่มก็ลูกศิษย์ท่านเหมือนกันยายแจ่ม
อืมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ได้ยินมาเหมือนกัน
นี่แหละ
อืม
ท่านเยอะพวกท่านนะ
ครับ
ยอมรับท่าน
ครับถือว่าพ่อพัดเองก็เป็นพระที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากในพื้นที่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นพระพิมพาพระราหูอย่างนี้นะฮะ
นั่นนะ
ครับ
มันก็รู้
แล้วเหมือนลุงเองเนี่ยเหมือนปู่เองเนี่ย ปู่ไปหาแกบ่อยไหม
ก็อยู่กับวัดอยู่กับท่านสมัยก่อนก็อยู่นั่นแหละ
อ๋ออยู่กับท่านกินนอนอยู่กับท่านเลย
พระเจ้าเขา
อืม
เช้าก็ไปกันนะ
ไม่ค่อยได้นั่น ก็เนี่ยถามผู้ก็ไป ก็สมัยก่อนก็อยู่เป็นกรรมการอะไรกันท่านก็เป็นเด็กวัดก็อยู่กับท่านมา
อ๋อ ก็อยู่กับท่านมา
แต่นี่เราไม่ค่อยได้สนไงเรื่องนี้ไม่ค่อยได้สน
ต้องเสียงมันถึงนี่พอดี อืมอ๋อก็อยู่กับวัดเลยก็เป็นเด็กวัดเลย
อยู่ ก็อยู่กับท่านมา ตอนนี้ตอนนั้นเราก็บอกว่าเด็กตอนนี้เราพระเป็นเจ้า
อ๋อเราก็อยู่รับใช้ปฏิบัติหลวงพ่อนะครับ
นั่น แหละ
อืม อ๋อแต่หลวงพ่อนี่ก็คือเหมือนตะแหวงเนี่ยที่เป็นสัปเหร่อเนี่ย ก็คือให้ไปปราบผีแทน
นี่แหละ
แต่คนในพื้นที่ในละแวกแถวนี้ก็นับถืออาจารย์พัดมาก
มัน
นะ
หายาก
ครับ
ให้
แล้วเวลาท่านทำพวกราหูทำพระพิมพาอย่างเงี้ยปู่พอเล่าให้ฟังได้ไหมว่าท่านทำยังไงบ้างทำในเลิกอะไรยังไง
แม่แล้วเราไม่ได้สนแล้วก็เนี่ย
อ๋อครับ
ท่าน เราปั้นกลมๆท่านก็มากดนั่น
อืมอ๋อปู่ก็เคยอยู่ช่วย
แล้วก็ อยู่ช่วยแล้วตากไว้เป็น
อ๋ออยู่ช่วย
ถาด
ตากไว้เป็นถาด
แต่เราจะเอาหมายความว่าปั๊มแล้วไงกระตากจุ่มไว้เนี่ย
ครับ
แต่เราจะเอาตอนนั้นเนี่ย
อืมแต่ก็คือเวลา กดนี่คือท่านก็ดูในเลิก
ท่านกดท่านเองท่านกดท่านเองเราปั้นกลมๆไม่ท่าน
ครับ
แล้วท่านมีพิมพ์นะท่านก็กดของท่านเนี่ย
อ๋อท่านมีพิมพ์ อืมเวลากดท่านก็บริกรรมคาถาด้วย
ทำของท่านเองเราไม่ต้องไปยุ่งเราได้ก็ปั้น
ครับ ครับเราก็คือปั้นเป็นลูกกลม
อย่างนั้นแหละเยอะคนที่ปั้นในท่าน
ๆอืม
ท่านทำได้เองมันมีราหูนะ
ครับ
ไปฉันบ้านใครท่านก็ต้องกลับ
ยังไงนะฮะ
ถ้ามีราหูอ่ะท่านไปฉันที่ไหนท่านก็ต้องกลับมาทำของท่าน
อืม ถ้าเกิดว่าเกิดกลางวันอย่างเงี้ยเห็นเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อน
มาต้องกลับวัด
ไปปลุกเสกที่วัดพืช เกิดสุริยุปราคากลางวัน ท่านบอกรีบกลับวัดเลย
กลับวัด
ก็คือมากดราหู อืมเพราะว่าบางทีมันเกิดในช่วงเวลาเนี่ยเกิดแค่แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
มันไม่ได้เกิดนานใช่ไหมฮะ
จริง
ซึ่งคือพอมันหมดแล้วคือหมดเลยก็คือในเลิก
หมดแล้วก็เข้าแมวแล้วท่านก็เลิก
เพราะว่าท่านทำในเลิก ถือว่าพระท่านก็ค่อนข้างหายากแล้วในคอปู่เนี่ยแขวนพระอะไรเนี่ย
ก็นี่ก็อย่างที่มึงดูเนี่ยก็มีแค่นี้ไม่มีหมด
อืมอันนี้ก็เป็น
พิมพาแล้ว
อันนี้ก็เป็น
ของท่านอะไรก็ดี
อันนี้ก็เป็นราหู
รุ่นหลัง
ของท่านนะ
แล้วเนี่ยรุ่นหลังแล้วมันปั๊มแต่ท่านไม่ได้เขียนยันหรอกปั๊มแล้ว
อืม ครับอันนี้ปั๊มแล้วอันนี้ก็เป็นเหรียญเชียงแสน
แค่นี้แต่มีเท่านี้แหละ
อันนี้ ครับอันนี้ก็แขวนใช้มาตลอดนะ
ก็นี่แหละก็ใช้แค่นี้
ครับ
พิมพาราหูนั่นลูกหลานไป
อันนี้เจ็ดครับ อ๋อลูกหลานเอาไปหมดแล้วพิมพาราหู
หมด หมด หมด
แต่เหมือนปู่เอิบก็น่าจะมีเยอะมั้งครับพระหลวงปู่อ่ะ
ไม่
ให้ลูกหลานไปหมดแล้ว
มันก็ยังไม่
ให้ลูกหลานคนละองค์แจก
อืม
มาดังตอนที่เราหมดเนี่ย
ลูกละแฟน
อ๋อมาดังตอนที่หมดแล้ว
ก็ให้คนนู้นนี้ว่า
เพราะท่านไม่ให้ไม่เคยขอ
ครับ
ผมไม่เคยขอ
อืม
ท่านไม่ได้ให้คนง่ายๆนะ
เดี๋ยวท่าน
ไม่
ไม่
ให้
ได้ให้คน
ให้หรอก
ต้องดู
ง่าย
โอ้ไม่ได้ง่ายหรอก
เลิกนะ
ๆครับ
ถ้าท่านให้ไม่ต้องไปขอเดี๋ยวท่านก็ให้
ตะเวก14เนี่ยมานั่งคอยตั้งหัวค่ำยันสว่าง
เป็น ไม่ให้หรอก
ยังไม่ให้เลย
คอย ตะเวก14
เนี่ยไม่ถามเลยที่
ที่เมียตาย
อ๋อที่แฟนจะตายซึ่งแกเป็นน้องของหลวงตาไหวซึ่งหลวงตาไหวก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์พัดเหมือนกัน
ไม่ได้หรอก นั่นแหละเนี่ย นี่แหละ ที่
น้อง
ที่เป็นท่านเจ้า
เนี่ยทางนั้นแหละ
อาจารย์ไหว
คุณนะนะ
ทางนั้นแหละ
อ่าฮะ
อาจารย์ไหวอาจารย์วัดนี่ทางนั้นแหละ
ครับ
ทางพ่อ
อ๋อตะเวกที่มันคอยขอพระหลวงพ่อตั้งแต่ตอนเช้าจนสว่าง
ไม่นั่นแหละ
ตั้งหัวค่ำตั้ง
ไม่ได้
อ๋อตั้งแต่หัวค่ำยันเย็น
เย็น
เพื่อช่างก็แปลก
ยันสว่างยังไม่
ยันสว่างเลยยังไม่ได้
ช่างก็แปลก
รู้ว่าหลวง
พระ
ท่านนึก
พ่อเข้าไปเอาพระจะแทบไปนอนหลับ
ไม่ได้หรอก อืม
อืม
หลวงพ่อไม่ได้เลิกไม่ให้ครับ
อ๋อคือพระท่านไม่ได้เลิกก็คือ
ยาก
เหมือนยังกับท่านดูเลิก
ไม่ให้
ท่าน
ด้วย
ให้ยาก
ครับ
ท่านบวชให้น่าจะให้
ให้ยาก
ครับถ้าบทจะให้ก็คือให้
จริงไม่ต้องขอให้ด้วยมึงเอาไปไว้นะไว้รักษาไว้อ่ะ
อืม ครับ
คนที่เนี่ยกันให้นะ
ครับ แล้วเหมือนเนี่ยอันนี้นี่ปู่รับกับมือไหม
ไม่ใช่
เอารับจากมือท่านอันนี้
ฟังลูกนิมิตมึงคิดเลย
อืมครับ
เป็นกรอบๆเอาไปอ่ะ
เอาไปเป็นกอบ
เนี่ยเหรียญว่าจะ
ถ้าจะเอาแล้วก็
แล้วไปไหนหมดแล้ว
เขาก็ไปแจกเขาแจกเขาหมดเขาไม่มีเนี่ยเหลือองค์เดียวเนี่ย
ไปแจกเขาหมดแล้ว
แจกเขาหมด
อืมครับ
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่นำใครขอก็เอาไปมา
ครับ
อีตอนที่จะมานั่น ไม่มีก็แล้วหมด
แต่พระท่านก็ถือว่าก็ค่อนข้างหายาก
เดี๋ยวแล้ว หาไว้เถอะ
ครับแล้วประสบการณ์
ถ้าได้ พกไว้เยอะจริงหายาก
ก็ดี เหมือนผมที่ใช้เองก็เหมือนพิมพา
นี่มีอะไร
อันนี้ก็แขวนใช้พิมพาอยู่
สวยสวย
ครับ
สวย
แล้วก็ใช้ก็เป็นราหูอาจารย์พัฒน์
ใช่มาอันไหนมาเนี่ยรุ่นนี้ไม่มีแล้วหมด
พิมพาสีเหลืองอ่อนๆหน่อย
ครับใช่ใช่ครับ
สวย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 เนี่ย
มีอยู่องค์
อืมครับ
เดี๋ยวมันสวยเลย
ให้หลานไป
แบบเนี่ยไอ้มาเดี๋ยวเนี่ย
ครับ
ไม่มีแล้ว
แต่นี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วเหมือนเนื้อสีชมพูอย่างเงี้ยของปู่เอิบมีไหม สูตรสีชมพูก็มีไหมของปู่เอิบ
สีชมพูมี
สีเหลืองชมพูคล้ายๆชม
ปูก็ได้ไปองค์สีชมพู
สีชมพูก็ได้ไปองค์แล้วไปไหนยังอยู่ไหมเนี่ย
นู่นไปโรงพยาบาลนู่น โรงพยาบาลทหารน่ะ
โรงพยาบาลทหารภูมิพล
อะไรเขา มากุด
เอาพระมงกุฎ
หมอเขารักษาแฟน
อ๋อ
เขาอยากได้
เอาหมอ
หมอแพทย์เฮ้ยบทให้เขาไปเขาอยากได้
อืมสีชมพูนะ
สีชมพูสีชมพู
ฮะ
เขาอยากได้ก็เขาให้
นานให้ผมตั้งหลายหมื่นนะ
อืม
4-5 หมื่นผมไม่ให้
ครับ
นานข้างวัด
นายนั้น
อืม
จะเอาองค์นั้นองค์เดียวพอได้กับมือท่าน
เขาหาอยู่
อ๋อก็คือปู่เอิบได้กับมือหลวงพ่อเลยแล้วก็ตานันขอเช่าสี่ห้าหมื่น อืม อย่างนี้ต้องก็ไม่ได้แล้วตานันขอเช่าตั้งสี่ห้าหมื่นแกยังไม่ให้เลย
มันสวย
พิมพาสีชมพูแล้ว
ถามมันดูได้
อ่ะแล้วอยู่ไหนแล้วครับพิมพาสีชมพูงั้นให้เบิร์ดไว้เปล่า
ให้หลานไป
แล้วไม่ให้เบิร์ดได้บ้างเหรอ
หลานผู้หญิงเพราะพ่อมันตาย
ให้ยุ้ยมั่ง
พ่อมันนั่นไป
เออ
ให้ยุ้ยได้มั่ง
อืม
แล้วหาไว้เดี๋ยวจริง
ฮะ ครับ
พ่อแม่ตายหมดก็สงสารหลาน
ยอมรับ
ครับอ๋อพ่อแม่เสียหมดก็เลยสงสารก็เลยให้ไว้
แล้วใส่ สวยเนี่ย
แล้วปู่ได้ไว้เยอะไหมสมัยก่อนได้พิมพาอย่างเงี้ยฮะ
พิมพาไม่เยอะ
พิมพาไม่เยอะ
เพราะลูก ให้
มา
ไปเช่า
ครับ สมัยก่อนเช่าเท่าไหร่ฮะ
องค์ 300 200ได้นะ
300 200ได้แต่หลัง
แต่ไปให้ท่าน
ตอนหลังครับ
องค์ละ 600
เช่าองค์ละพัน
ๆองค์ละพัน
500
เอามาสององค์
องค์ละพัน
องค์ละพันสมัยก่อนเนี่ยข้าวเกวียนเท่าไหร่ เห็นก็บอกว่าแพงมากก็เหมือนผมไปคุยกับลุงฮ้อมาแกพูดไม่ได้แกพยายามเขียนให้ฟัง
ก็ ใช่ อืม
ลุงฮ้อบอกว่าสมัยก่อนอ่ะแกรับจ้างเกี่ยวข้าวอ่ะ
อืม
3 ไร่ได้100 แกต้องเกี่ยวข้าว30 ไร่อะฮะเกี่ยวมือนะเกี่ยวเคียว
อืม
30 ไร่ถึงจะมาเช่าพระหลวงพ่อได้1,000 เพราะแกบอกว่าแกไม่แจกใครเขาบอกพระแกทำยาก
จริง
เออ
แล้วบางทีคนมีเงินไม่ใช่อยู่ๆจะมาขอก็จะได้ นะ ก็เหมือนตะเวกนะฮะไปรอตั้งแต่เท่าไหร่นะครับปู่
นั่น ทำอย่างนั้น
นะ
ตะเวกครับ
เช้ายัน
ตั้งแต่หัวค่ำ
เช้ายันสว่างมาเหอะก็มารอกันอ่ะ
แกกับปี ตะเวกแกไปคอยลุงฉุยตะเวก
หลายคน
ครับ
ลุงฉ่ำ
พี่น้องเขาหลายคน
ครับ
สามคน นอนคอยตั้งแต่เย็นนึกว่าอาจารย์ไปนอนเอ้ยไปอาบ
ไหนก็ได้ อืม
ไปเอาผ้าให้
น้ำ
อืม
นึกว่าไป
นี่คือเจ้าพระอ่ะ
เอาพระ แต่ถ้าไปนอนหลับ
อืม
อืม
เช้า พวกนั้นก็ไม่กลับกัน
อืม
แล้วตกลงได้ไหมตกลงวันนั้นอาจารย์พัดได้ให้พระไหม
มาเออ
น่ากลัวได้ฮะเพราะเขา
เออ
อืม เอาไปร้องแต่หัวค่ำจนถึงสว่างเลยอะนะ
เออสว่าง
เออ
พวกเขาทำบุญเยอะ
อืม
สวยเลยสวยเลย
บ้านนั้น
ครับ
เจ๋วเลย
อืม ครับก็ถือว่าขอบคุณปู่มากให้ข้อมูลนะครับครับครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
นี่แหละอย่างนี้แหละ มันก็รู้แล้วมันก็รู้แล้วโชคดีโชคดี